สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ปิ่นมีสินค้าเข้าใหม่นำเสนอกันกับรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ เดี๋ยวลองฟังเสียงเขาดูนะคะ กับสินค้าตัวนี้นะคะเป็นรถแทรกเตอร์รุ่น เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ค่ะ มาพร้อมกับชุดใบมีดดันดินหน้าตราช้างและผานหลังเป็นผานพวนนะคะ ตัวนี้คันใหญ่ๆแรงเยอะๆนะคะ หกสิบแปดจุดเก้า แรงม้าสำหรับ M รุ่น เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ คันนี้ค่ะ เป็นรถแทรกเตอร์ขนาดใหญ่เป็นเครื่องดีเซลสี่สูบนะคะ Center Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำนะคะ ตัวนี้ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลัง พวงมาลัย power แบบสมบูรณ์เลยคล่องตัวในการใช้งาน ตัวนี้เราเช็คสภาพให้แล้วนะคะ เครื่องยนต์ดีค่ะ เครื่องสวยนะคะ เกียร์แจ่มๆ ยางงามๆ ทุกระบบพร้อมลุยงานเลยนะคะสำหรับแทรกเตอร์รุ่น เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ คันนี้นะคะ รถจดทะเบียนปี ห้าเจ็ด นะ มาพร้อมกับใบมีดดันดินหน้า แล้วข้างหลังให้เป็นผานพวน เป็นผานเจ็ดตัวใหญ่ๆเลยนะคะสำหรับสินค้าตัวนี้ของเราคูโบต้ารุ่น เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ รถปี ห้าเจ็ด ทำงานมาน้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงเท่านั้น สีสันสวยงาม ชุดใบมีดดันดินหน้าเราปรับแต่งสีสันเพื่อความสวยงามนะคะยางหน้าเป็นยางใหม่ด้วยนะคะ ตัวนี้แถมหลังคาใหม่ด้วยนะคะสำหรับแทรกเตอร์คันนี้รุ่น เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ มาพร้อมกับใบมีดดันดินหน้าแล้วก็ผานหลังราคาไม่แพง ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ตัวนี้เนี่ยเครื่องเป็นดีเซลสี่สูบนะคะ Center Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำนะคะ สมบูรณ์ดีทุกจุดเลยนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ตัวนี้ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลัง ขาหน้าเผาหน้าไม่มีรั่วไม่มีซึมนะคะ ทุกระบบเช็คสภาพให้แล้วพร้อมใช้นะคะ เครื่องดีเซลสี่สูบ พร้อมลุยงานเลยสำหรับแทรกเตอร์คันนี้รุ่น เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ รถจดทะเบียนปี ห้าเจ็ด นะคะ ทำงานมาน้อยนะคะ ราคาไม่แพง ส่วนเกียร์เนี่ยเป็น แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลังนะคะสำหรับแทรกเตอร์คันนี้ ด้านท้ายงามๆเลยค่ะ พี ที โอ พร้อมปั่นนะคะ เกาะกัวตัดหญ้าเกาะโรตารี่นะคะ เกาะอ๋อสูบน้ำได้นะคะ ส่วนอุปกรณ์หลังเนี่ยเราให้เป็นผานนะคะ เป็นผานพวนพวงใหญ่ๆเลยนะคะ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี ห้าเจ็ด นะคะ เล่มทะเบียนพร้อมนะคะสำหรับ คูโบต้ารุ่น เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ คันนี้ จดทะเบียนปี ห้าเจ็ด หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง มาพร้อมใบมีดและผานหลัง ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น สนใจสอบถามสั่งซื้อสินค้าได้ ร้านอยู่กำแพงเพชรเปิดทุกวันนะคะ ขอบคุณค่ะ